สวัสดีครับ ผม HozasG ปืนดี 4 กระบอกที่ไม่ค่อยมีคนใช้ กระบอกที่ 1 Stinger เป็นปืนราคาถูกที่ไม่ค่อยมีคนเอามาใช้มากนัก เนื่องจากว่าการยิงระยะไกลของมันเนี่ยไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แล้วก็ยังมีการยิงคลิกขวาที่เป็น burst สำหรับบางคนเนี่ยอาจจะไม่ค่อยชอบ แต่รู้ไหมครับว่าปืนเนี่ยมันโกงพอตัวเลย เนื่องจากมีราคาที่เป็นมิตร ซื้อได้แทบทุกตา โดยการยิงของปืนเนี่ยแนะนำว่าให้เป็นระยะใกล้หรือกลาง ให้ลองฝึกสเปรย์ปืนดูครับ เพราะถ้าเราเจอกับคนที่ใช้ Vandal หรือ Phantom ในระยะใกล้ เรามีสิทธิ์ชนะเขามากกว่า เนื่องจากว่าปืนนี้เป็นปืนที่มีการลั่นกระสุนเร็วที่สุดในเกม และถ้าระยะไกลแนะนำให้ฝึกคลิกขวายิงเพื่อความแม่นยำ เพราะปืนนี้หวังผลได้กับระยะใกล้กับกลาง ถ้ามากกว่านั้นก็ขอให้ฝ่ายตรงข้ามเนี่ยอย่ายิงแม่น เพราะว่าใช้เวลาพอสมควรในการยิงให้ฝ่ายตรงข้ามตาย กระบอกที่2 Marshal เป็นปืน sniper ที่มีราคาเป็นมิตร โดยที่ปืนกระบอกนี้บางคนเนี่ยอาจจะบอกว่าปืนมันยิงเบา แต่ถ้าเรายิงแม่นสามารถฆ่าศัตรูได้ภายใน1นัดเหมือนกับปืนออเปอเรเตอร์เลย เนื่องจากว่าปืนนี้มี damage ที่หัวอยู่ที่ 150 ซึ่งเท่ากับเลือดในเกมพอดี และยังมีความว่องไวที่สูงกว่าออเปอเรเตอร์ด้วย กระบอกที่ 3 ปืนลูกซอง Bucky เป็นปืนที่มีราคาถูก สามารถหวังผลได้ระยะใกล้หรือกลาง damage มากพอสมควรที่สามารถฆ่าศัตรูภายใน1นัด โดยวิธีการยิงของปืนนี้ก็มี2ทางก็คือการตั้งป้อมดักรอคน แล้วยิง หรือจะเป็นการบุกและ peek ยิงศัตรู โดยในระยะใกล้แบบมากๆ แนะนำให้กดคลิกซ้ายยิง เพราะกระสุนเนี่ยจะแยกออกเป็นบริเวณกว้าง ทำ damage กับศัตรู แต่ถ้าเป็นระยะใกล้หรือกลางเนี่ยให้กดคลิกขวายิง เพราะว่ากระสุนเนี่ยจะออกเป็นจุด ทำให้มีเปอร์เซ็นต์โดนมากกว่าการยิงคลิกซ้าย กระบอกที่ 4 จัด เป็นปืนลูกซองรัว โดยสำหรับบางคนอาจจะไม่รู้ว่าปืนนี้สามารถทำให้มีความแม่นยำการยิงระยะกลางได้สบายๆ โดยการกดนั่งแล้วอยู่กับที่ครับ จะทำให้เป้าของปืนเนี่ยเล็กลง ยิงแม่นมากขึ้น แนะนำให้เป็นฝ่ายป้องกันที่ใช้ โดยการยิงแนะนำให้ยิงทีละนัด ไม่กดค้าง เพื่อให้นัดต่อไปเรายังคงยิงแม่นอยู่ ก็มีประมาณนี้ครับสำหรับปืนทั้ง 4 นี้ ถ้าชอบก็ฝากกด sub ไลค์แชร์ด้วยครับ วันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ